นี่ครับผมนี่เอาตก ทิชชู่นะครับ ยี่ห้อดีลักนะครับผมนี่ ทิชชู่ตัวนี้นะต่างจากทิชชู่ปกติธรรมดานะครับผมเพราะว่าทิชชู่ตัวนี้หนาถึง4ชั้นเลยนะครับนี่ นะให้ดู ไม่รู้จะแกะออกไปนะ แต่ว่า
มันเหนียวหนาแน่นมากทุกคนหนาถึง4ชั้นเลยนะคะ
จะพยายามแกะ นี่
ตัวนี้นะคะ1ห่อนะมีถึง280ดึงเลยนะคะมีถึง280แผ่นเลย
หนาจริงอะ
คุ้มๆเลยนะคะหนาจริงๆทุกคน ถ้าแกะเข้าไปนะทุกคนจะพิสูจน์ได้เลยว่ามันหนา4ชั้นจริงๆความหนา4ชั้นตรงนี้นะคะแล้วทิชชู่สะอาดๆแบบเนี้ยสามารถนำมาเช็ดหน้าได้เช็ดปากได้นะคะดู
ใช่ ตาไม่ดีแล้วนะช่วงนี้
นี่ดู
จะแกะ
3ชั้นแล้วนะ
ทำไมแกะง่ายจังของเราแกะยากจัง
ต้องแกะจากทางด้านข้างค่ะทุกคนซื้อไปพิสูจน์เองได้เลยนะคะถ้าไม่เชื่อและถ้าใครไม่ได้ไปแบบ4ชั้นนะคะให้กลับมาฟ้องได้เลยนะให้กลับมาที่ร้านเข้ามาด่าร้านได้เลย
ไป เห็นแล้ว
ดูค่ะ วันนี้นะจัดโปรอยู่นะ20ห่อนะคะอันนี้ไปลองแกะดูแต่มันหนา4ชั้นนะโอเคแล้วก็มันก็เหนียวมาก
ใช่
ๆทิชชู่เหนียวไม่หน่วยวิธีพิสูจน์นะตั้งกระมังเลยแล้วก็กางออกแบบนี้แล้วก็ยกแบบนี้น้ำนี่ไม่ตกลงไปเลยทุกคนค่ะมันตกแหละมันซึมแหละแต่ว่ามันจะไม่ขาดปกติที่ชู่ทั่วไปยกขึ้นมาปั๊บจุ่มน้ำปั๊บขาดเลยตัวนี้นะคะ20ห่อคะลายให้แบบนี้เลยในราคาแค่127 บาทจากปกติ399 บาท4ชั้นหนาๆแบบนี้1ห่อนะคะ280แผ่นถ้าใครอยากได้นะสนใจรีบกดในตะกร้าเลยน่ารักมากทุกคน